ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงเฮง3ราศี รวยสนั่นหวั่นไหว จับสลากถูกรางวัลที่1 รับทรัพย์หลักล้าน อันดับหนึ่ง ชาวราศีมีน เป็นราศีที่เข้าตากรรมการ ราศีที่ผู้ใหญ่หรือเจ้านาย จะได้รับการโปรโมทให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือลงทุนทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งช่วงนี้คุณจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานดี มีลูกน้องบริวาร ซึ่งให้การช่วยเหลือดี จะมีความเจริญ วาสนาดี มีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม เงินแสนเงินล้านเต็มบัญชี โชคลาภร้อยก็โดดเด่น ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ให้เลือกซื้อสลากไว้สักใบ ชีวิตจะพลิกผัน จากร้ายกลายเป็นรวย อาจจะเป็นเศรษฐี โดยที่ท่านไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยอีกต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับผลบุญที่คุณได้สะสมเอาไว้ด้วย อันดับ2 ชาวราศีเมษ ราศีเมษได้ต่อยอดเป้าหมายความสำเร็จของชีวิต เรื่องของการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น เป็นราศีที่ก่อนหน้านี้หากมีความวุ่นวาย หลังจากนี้งานจะคล่องตัวขึ้น เป็นช่วงที่คุณจะปรับเปลี่ยนตำแหน่ง หรือสามารถบริหารจัดการการงานได้ดี จะเกิดความราบรื่น การเงินมีเงินหมุนเวียนดี เงินไหลเข้ากระเป๋ารัวๆ โอกาสร่ำรวยมีมาถึงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาค้าขายติดต่อ ก็จะดีขึ้น เกิดความสำเร็จแน่แท้ สุดท้ายนี้ ชาวราศีพฤษภ ราศีนี้มีความก้าวหน้า จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เดือนตุลาคมจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ได้ขยับขยายธุรกิจส่วนตัว การค้าการขายดี มีโอกาสที่จะมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น หรือจะมีโชคดีในการทำงานอีกด้วย ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ให้เลือกซื้อสลากไว้สักใบ ให้ผู้หญิงแก่ หรือคนที่มีอายุมากกว่าเลือกให้ จะถูกโฉลกกับท่าน พลิกฟื้นชีวิต เป็นเศรษฐีใหม่ แบบที่ท่านไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยอีกต่อไป เงินทองจะไหลมาเทมา ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ